ปลาบู่นึ่ง มาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีสิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงครับ มื้อนี้ได้ปลาบู่มาแล้วครับนี่ บัดนี้เฮาสิมาเอียบเกียเลยครับเด้อ เอียบเลยครับ แล้วก็ลูบนี่แหละครับ ลูบเบาๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เฮาโขลกไว้นะครับ จะมีข่าอ่อน กระเทียม ข่าอ่อน กระเทียม ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ ว่าง่ายก็เครื่องเฮาเฮ็ดลาบเป็ดเฮานี่แหละครับ นี่มันใช้ประโยชน์นำกันได้ครับนี่ เฮาจะมานึ่งสมุนไพรครับวันนี้ นึ่งสมุนไพรทาเข้าไปเลยครับนี่เด้อ นี่นะ ปลาบู่นึ่งสมุนไพร นี่ทาจังซี่เลยครับ ให้มันเข้าเนื้อจังซี่เลย หอมเนาะ จะหอมนะครับ เมนูนี่หอมมากเลย หมักครบ 30 นาทีแล้ว เฮาจะทำการนึ่งครับบัดนี้ มาครับ บัดนี้เป็นผักนะครับนี่ เมนูนี่เปลืองผักจักหน่อยครับนี่ มีผักขม ผักปัง ดอกกระเจี๊ยบนะครับ ดอกกระเจี๊ยบ ผักเขี้ยวงู มะเขือนะครับนี่ นี่แหละครับ ผักเฮา เมนูนี้เปลืองผักนะครับ กินกับแจ่วนะครับ เมนูนี้ต้องกินกับแจ่ว เดี๋ยวน้ำร้อนแล้วทำการนึ่งผักนะครับ ตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักอีตู่นะครับเด้อ จะวางตัวปลาลงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ วางไปอย่างนี้ เรียงเป็นตัวเลยครับ นี่นะครับ เดือดไอขึ้นมาเลยเด้อครับ เฮาจะเอาปลาบู่นึ่งข้างบนนะครับ บัดนี้ไอของความร้อนของ เคล็ดลับมันก็คือ ไอความร้อนนี่จะขึ้นมาถึงตัวปลานะครับ แล้วก็เครื่องสมุนไพรตัวอยู่ข้างบน น้ำมันก็จะหยดลงไปหาตัวผักนะครับ บัดนี้เฮ็ดให้ผักเพิ่มหอมเข้าไปอีกนะครับ ปิดฝาจับเวลา 20 นาที นี่เป็นแจ่วครับ แจ่วที่พ่อใหญ่ศรีตำไว้นะครับเด้อนี่ ตำทีเดียวนี่ได้กินทั้งบ้านเลยครับ จะมีเอิ้นว่าปลาขี้เดือดนะครับนี่ ใส่ปลาขี้เดือดลงไปแล้วครับนี่ นี่ครับเนื้อปลาขี้เดือด มา ครบแล้วครับ 20 นาที นี่ เป็นตาแซ่บคักบ่บาดที่นี่ นี่ได้กลิ่นความหอมของมัน สมุนไพรก็ลงมาทางล่างครับบัดนี้ ผักปัง ดอกกระเจี๊ยบ เขี้ยวงู ชุดผักครับ เปื่อยๆ จังซี่แหละครับ เป็นตาแซ่บครับ ขีบไปทั้งผักจังซี่แหละครับ เนื้อขาวๆ เลยครับ จุนพูนเลยพุ้นนะ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักนี่ครับ หอมนะครับเด้อ หอมสมุนไพรเฮานี่ ดับคาวได้ดีมากเลยครับตัวนี้ พร้อมขึ้นโต๊ะครับ เมนูนี้ ได้เวลาซิมข้าวแลงแล้วครับมื้อนี้ ปลาบู่นึ่งสมุนไพรนะครับ พร้อมกับแจ่วปลาขี้เดิดเด้อนี่ แล้วก็มีผักนะครับ ผักปัง ผักหมนะครับ บักเขือนะครับ โอ้ หลายผักเลยครับมื้อนี้ พ่อใหญ่ศรีพารีวิวครับ แซ่บแน่นอนครับเมนูนี้ สมุนไพร ปลาบู่นึ่งสมุนไพรนะครับ เขาพ่อใหญ่ศรีพาคุยแจ่วครับเนี่ย อุ้ย ปลาขี้เดือดนะครับนี่ ใส่เป็นโตเลยนะครับนี่ นี่แหละ แซ่บๆ จังซี่เลยครับนี่ เมนูนี้ถือว่าเด็ดนะครับ เด็ด แจ่วก็เด็ดนะครับ มาซิมแจ่วกันครับ อันดับแรก ตามด้วยเนื้อปลาบู่ครับ ผักปัง ผักหมครับ สมัยก่อนนี่ผักหมนี่ ไปเก็บมานี่มาต้มให้หมูกินนะครับ ซุมื้อคนกินเด้ สมัยก่อนเลี้ยงหมูครับ เลยเอาผักหมนี่แหละมาต้มให้หมูกิน ให้หมูกินหลายสมัยก่อนครับ เลยมาตกกับเจ้าของได้กินนะ คือหมูบัดนี้ มา ผักหม ดอกกระเจี๊ยบครับ แก้ความดันเบาหวานได้ดีนะครับนี่ สมุนไพรเฮาครับ คุยกับข้าวคุยแจ่วเลยครับ มาครับ มา ฮ้อนครับ ฮ้อน ใส่ลงไปครับ นี่ครับ เอาเปลือยแจ่วครับ นายเครื่องๆ ครับ นี่ฉ่ำๆ นี่เลย ครับผม ผักปังครับ ใช่ครับ อำลาพี่น้องนะครับเด้อ อยากกินเมนูนี้ ต้องสั่งนะครับ ทางร้านนะครับเด้อ เมนูปลาบู่นึ่งแจ่วแบบนี้นะครับ สั่งได้นะครับ ที่ร้านสีก้อยฟ้าว สั่งล่วงหน้าก่อนนะครับ 1 วันนะครับ ถึงจะได้กินนะครับ เมนูนี้ สิไปหาปลาบู่มาให้ครับ ปลาบู่มันหายาก คำยังไงถือแล้วครับ ผมเขาคุยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ช่องสีก้อยฟ้าวนะครับ เจอกัน EP ต่อไปครับผม